วันนี้เราจะมาแต่งแหนงทุเรียนกันนะคะ แหนงที่ไม่ใช้แล้วเราก็จะตัดออก กองกับพื้นมากมายเลยโอ้โห นะคะตอนนี้ทุเรียนชุดนี้ก็ไปออกดอกปีแรก ออกดอกปีแรกค่ะ เป็นทุนต้นคู่นะคะแต่ออกต้นเดียวเป็นออกปีแรกก็จะออกไม่มาก แต่งให้โปร่งๆนะคะเพื่อให้อากาศถ่ายเทนะคะ ถ้า ฝนมาเยอะๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าอากาศถ่ายเทก็ต้นก็จะแห้งทำให้ไม่เป็นเชื้อรา ดูแหนงที่แต่งแล้วร่วงพื้น ค่อนข้างเยอะมากๆกันนะคะใบก็ค่อนข้าง ต้นนี้จะออกดอกปีแรกนะคะเพิ่งออกดอกปีแรกเลยนะคะ ดอกก็ยังชุดแรกด้วยนะคะชุดนี้ชุดแรกยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทุเรียนจะมีทั้งหมดสามรุ่นใช่ไหมคะ จะมีสามรุ่น รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะคะ แล้วก็ออกปีแรกด้วยนะคะ ยังออกไม่ไม่ครบเลยนะคะไม่ทุกทุกกิ่ง ช่วงนี้เราก็จะงดน้ำก่อนนะคะ ให้เขาเรียกว่าวิธีการเป็นเทคนิคการกักโศก ให้เขาขาดน้ำจนจนรู้สึกว่า เขาไม่ไหวเขาก็จะรีบออกดอกเยอะๆเพื่อที่จะ ทิ้งทายาทไว้นะคะ พอได้ที่แล้วน่าจะประมาณสักสิบวันนะคะ พอเขา ปิดอกออกมาแล้วเราก็จะให้น้ำนะคะ ออกพอออกดอกเต็มต้นแล้วเราก็ต้องต้องรีบให้ เอ่อให้ปุ๋ยนะคะเพราะว่าทุเรียนโตประมาณสักลูกเท่าไข่เนี่ย พอถ้าทุเรียน ถ้าแตกยอดใหม่นะคะแล้วเขา อาหารเขาจะไปเลี้ยงที่ยอดนะคะจะทำให้ไม่เลี้ยงดอกก็จะทำให้ดอกร่วงฉะนั้นเราเราจะต้องเอ่อ รีบให้ปุ๋ยนะคะให้ปุ๋ยเพื่อที่จะให้แตกยอดพร้อมๆกับ ต้นโตนะคะเพราะว่าถ้าถ้าเอดอกโตถ้าพอดอกดอกโตแล้วแล้วก็ลูกโตแล้วนะคะเขาก็จะไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะเพราะว่าอาหารก็จะมาเลี้ยงที่ลูกนะคะ ถ้าช่วงที่เป็นดอกอยู่เนี่ย เราก็ต้องรีบให้รีบให้ปุ๋ยเลยนะคะ ไม่งั้น มันจะไปร่วงเออ ลูกก็จะไปร่วงช่วงที่ เท่ากำปั้นน่ะนะคะน่าเสียดายมากๆตรงนั้น ปีนี้ปีแรกนะคะต้นนี้ ยังออกไม่มากครับดอกชุดแรกด้วยนะครับดอกชุดแรกด้วย ด้านบนก็จะออกแล้วนะคะเริ่มทยอยออก แต่ยังไม่เยอะนะคะนี่เป็นดอกชุดแรกทุเรียนจะมีทั้งหมดสามสามรุ่นนะคะสามรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกแล้วก็ทยอยออกเรื่อยๆนะคะ เราจะแต่งแหนงออกค่อนข้างเยอะนะคะใบจะให้โป่งอ่ะเพราะว่าให้อากาศถ่ายเท ให้โคนแห้งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนที่ดอกบานนะคะจะได้มาดูว่า เขาจะ ติดดอกได้ขนาดไหนนะคะ